ผลลัพธ์ที่มันได้ในครั้งนี้มันทำให้ปอรู้สึกว่าดีใจมากๆ
ว่าผมสามารถที่ลดน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัม
ซึ่งจากการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมสามารถลดไขมันได้ถึง 5.4%
นะนั้นสามารถที่จะลดไขมันนะคะได้เยอะที่สุดนะคะตั้งแต่นั้นเคยทำมาเลยค่ะเพื่อนๆ
ออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักทีจนได้มาเจอกิจกรรมอันนี้เฮ้ยเอวมันมาจริงๆ
ถ้าเรามี BMR 1,500 แคลนะครับแล้วเราตั้งเป้านะครับทานอาหารเข้าสู่ร่างกาย
แล้วก็พอลดไปเพื่อนก็ขอซื้อครับ
วันนี้อะค่ะแอมก็มีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง
มันทำให้อินซูลินน้ำตาลแบบหลั่งออก
เราอยากมีหุ่นดี เราต้องรู้จากร่างกายตัวเองก่อน
ผลลัพธ์ก็คือ Body Fat ก่อนเริ่มกิจกรรม 21.1 หลังกิจกรรมลดเหลือ 16.9%
ผมสามารถที่ลดน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Body Fat ลดลงได้ถึง 4% เลยนะครับก็
ซึ่งจากการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมนะครับลดไขมันได้ถึง 5.4% นะครับซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่สุดยอดมากๆนะครับกับเวลาแค่ 28 วันเองนะครับ
ยังทำให้นั้นนะคะรูปร่างดีขึ้นอย่างชัดเจนด้วยค่ะเพื่อนๆคือเกินกว่า 4% ต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ
มันทำให้เราน้ำหนักมันลงได้ขนาดนี้แล้วก็เอวลงได้ขนาดนี้ก็เหมือนว้าวมากเลย
ลดไขมันได้ถึงสุดถึง 5.1% นะคะ
ไขมันลงไป 4% เลยค่ะ
ก็ทำให้ผมสามารถลดน้ำหนักได้ถึง 6 กิโลนะครับเปอร์เซ็นต์ fat นะครับลงไปถึง 4% นะครับผม
ค่ะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยถือว่าว้าวมากๆไขมันลดไป 3% นะคะแล้วก็เอวลดไปนิ้วครึ่งค่ะตื่นเต้นมาก
สามารถลดเปอร์เซ็นต์ fat ได้ถึง 3% นะคะ
ผมจึงอยากจะชวนเพื่อนๆนะครับลองเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบ FFAT ดูนะครับไม่แน่นะครับเพื่อนๆอาจจะได้ผลลัพธ์ที่มันสุดยอดที่แบบเพื่อนๆเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับ
เชิญเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับใน Fit for All Together ซีซั่นต่อไปนะครับ
เชิญมาร่วมกิจกรรมเพื่อดูแลตัวเองที่ดีกันต่อไปนะคะ
ก็ตลอดกิจกรรมนี้นะคะเพื่อนๆมีโค้ชที่เก่งๆมาให้ความรู้นั้นนะคะทั้ง
สำหรับกิจกรรมดีๆนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกคนนะครับ
FFAT นะครับที่ยังไงลองสมัครดูนะครับ